พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งมั่นพระราชฤทัยในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศเป็นเวลาหลายทศวรรษนับตั้งแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญพระราชมัยตรีกับนาชาติทั่วโลกซึ่งพระราชกรณียกิจนี้มีส่วนสำคัญยิ่งในการพัฒนาชาติไทยด้วยส่งผลให้ไทยและมิตรประเทศได้เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างกันทั้งในระดับพระราชวงศ์และระดับรัฐบาลช่วยให้การดำเนินงานทางการทูตสะดวกและราบรื่นซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการเสริมสร้างและกระชับความร่วมมือระหว่างกันในด้านและเปิดโอกาสให้ราษ